โอเคครับพ้อกันบ่าวส่า เดี๋ยวนี้มาทำถนนครับเข้านา กับเจ้าซันนี่หนึ่งสามห้า สี่ พอดี งานการตัวนี้เป็นงานฟรี นะครับ งาน กับ ทีมงานทำถนน นะครับ นะ สิควบให้เป็นแปลงเดียวกัน แล้วก็สิล่ออีก ปีนะครับได้ยินว่าปีสองปีนะครับ ทางเทศบาลเพิ่นจะมาเฮ็ดทางระบายน้ำใหม่ ก็เลยแปลงไว้ถ่าเพิ่นแหน่จักหน่อยนะครับ ปกติก็อยากมั่งคู่นะครับคู่น้ำพุ่นละแต่ว่า บ่ทันว่านะเดี๋ยวผู้เฒ่าเพิ่นสิตกใจ ค่อยเป็นค่อยไปครับ กับการ ปรับที่แปลงนาแปลงสวน โดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณนะ สิเป็นยังไงล่ะ ถือใจผู้เฒ่าบ่อันนี้ว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง นะ ผู้เฒ่าเพิ่นจะว่าจั่งใด งานเราจะออกมาแบบใด นะ เพื่อให้ตอบโจทย์นะครับในการทำไร่ทำสวนหรือว่าปรับภูมิทัศน์ ที่ทาง อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า นะ สเปครถนี่บ่เก่งนะครับบ่ฮู้ดอก เอาเป็นว่าบ่วิพากษ์วิจารณ์ เริ่มเป็นทงเป็นทางเอาเริ่มเข้ารูปเข้ารอยครับเข้าร่องเข้าทาง ตามแปลนที่วางไว้ เดี๋ยวคัน ปีใดนะครับเห็นเพิ่นยิงงบไปแล้วว่าสิเฮ็ดทางน้ำมานี่นะครับนี่ลงมานี่ เขายังมาแปลงอีกเทื่อนึงนะ น่าสิโอเค ในระดับนะครับได้รับหนึ่ง แต่ยอมรับนะครับผมเบิ่งแล้วการทำงานของคนขับ ไอ้เจ้าโซนี่ เจ้าซันนี่นี่ก็ถือว่าอ่านอ่านอ่านดิน ได้ดีอยู่ บ่บ่เน้นเป็นหลุมนะครับ บ่เน้นเป็นหลุมจกเป็นหลุมเป็นห้องไว้ ก็ถือว่าโอเค ปกติคันงานงานขอเนี่ยส่วนมากเขาเจ้าสิมักเฮ็ด หลายเจ้านะครับสิมักจกเป็นหลุมโลดเอาแต่หน้างานนะบ่เอาพื้นที่ทางนอกนะ แต่ว่า โซเฟอร์เพิ่นนี่ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนะครับพื้นที่ทางนอกนะรอบข้าง บ่ได้เน้นแต่หนทางอย่างเดียวนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็สิได้อาศัย กันดนๆอยู่ดอกอ่า ต่างคนต่างอาศัยกันนะครับ เฮาได้ประโยชน์จากการแปลงที่ เพิ่นก็อาจได้ดินนะครับไปเฮ็ดอย่างอื่นนะ ก็สิน่าสิโอเค แต่ดินจะอยู่โต๊ะก็อีก แดดอีกหลายแดดอยู่ดอกครับแต่ว่าให้อยากให้เป็นรูปเป็นร่างไว้ โอเค ครับ พาเบิ่งข้างหน้าครับจะเป็นไง แต่ว่าเน็ตบ่ดีอาจถูกตัด เดี๋ยวลองไปดักดูข้างหน้าเป็นไง นี่แหละครับความคิดอยากมากคู่ตัวนี้แหละ แต่ว่าบ่บ่ทัน ว่าเดี๋ยวให้เพิ่นมาแก้ระบบทางน้ำก่อน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึง นะครับ สิโลเป็นแปลงเดียวเลยนะครับเนื้อที่ประมาณสามสิบกว่าไร่ สิตามแผนง่ายบ่อ่าค่อยเป็นค่อยไปครับชีวิต เดี๋ยวกระโดดพรวดพลาดไปนี่เดี๋ยวผู้เฒ่าเพิ่นตกใจ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นจะว่าห่วยมึงมาเฮ็ดหยังดินกูน้อจะว่าอีกยากนะครับ ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยแกะค่อยง่ายนี่แหละครับ สิเป็นจั่งใด นี่ล่ะปกติทางที่เข้ามาเสร็จนี่ แต่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนให้เป็น มาทางนี้นะครับ โละให้เป็นแปลงเดียวกันนะ จะเป็นยังไงล่ะ จบงาน เดี๋ยวนี่นี่ครับเดี๋ยวผมบอกก่อน เป็นยังคืออยากม้างคู่ครับ มันจะมีสองฝั่ง นะฝั่งข้างล่าง นะครับกับฝั่งข้างบนนี่ ตอนนี้มันยังคาคลองน้ำนะครับทางระบายน้ำออกของอ่าง ก็เลยบ่ทันต้องเพิ่นซะนะ เดี๋ยวผู้เฒ่าเพิ่นสิตกใจนะครับ <coughs> โลคันคู่นะครับเป็นแปลงเดียวกัน อ่า อนาคตดินี่เราถึงอนาคตครับ อีกไกล นะ ชีวิตเราก็ต้องมีการวางแผนเป็นสิแหละครับค่อยเป็นค่อยไป โอเคเนาะ ทางเราก็สิได้สะดวกสบายขึ้นนะครับบ่ได้คดๆงอๆแหละ อันนี้ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นอ่างนะครับ โอเค สโลปนะครับเดี๋ยวแต่งให้มันสโลปลงจังหน่อย บอกว่าอะไรครับคลิปนี้ เบิ่งรถดีกว่า นี่นี่ที่เป็นสระบ่เนาะครับบัดนี้ปล่อยปลาได้เลย <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็สิเป็นสระอะไรปล่อยปลาเลยครับบัดนี้ เดี๋ยวได้ปล่อยปลาอีกแล้ว ทำเป็ดคู่สระแล้วครับ <coughs> ปล่อยปลา